วันนี้นะคะเป็นวันพิเศษมาก เพราะว่าวันนี้ดิฉันจะมาแปลงโฉมหน้าใหม่อีกสักหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะมาทำคิ้วนะคะอันนี้คือเช็ดมาเลยเหรอเขาเช็ดให้เหรอหรืออะไร
สวยยัง เขาเช็ดให้แล้ว
อันนี้ก็คืออันเดิมมันจะตรงๆอ่ะ
อืม
แต่อันนี้จะเป็นแบบเป็นความเป็นคิ้วขึ้นมาเนาะ
จะบอกเสมอว่าคิ้วเจ็บสุด แล้วก็ปากแล้วก็ตา
แม่ต้องอยู่แบบนี้ไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ
ไป
จังครับ
จริงจังเลยเหรอ
เจ็บไหม
แกแกคุยหน่อยอันนี้อันนี้พูดจริงไม่ไม่พูดจริง ไป
หนีแล้วหนีแล้ว สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับแก้มกี้ channel อีกเช่นเคยนะคะทุกคนจะบอกว่าวันนี้นะคะเป็นวันพิเศษมาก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 เพราะว่าวันนี้ดิฉันจะมาแปลงโฉมหน้าใหม่อีกสักหนึ่งนะคะจากหน้าผากที่ไปฉีดมาแล้วนั้นเราก็เลยจะมาสักคิ้วด้วยนะคะคือจริงๆหลักๆเนี่ยเพราะดิฉันจะไปฝรั่งเศสอีกประมาณสองอาทิตย์ที่จะถึงนี้แล้วก็รู้สึกว่าเออชีวิตเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเคยสักคิ้วมาแล้วรอบนึงเมื่อประมาณ สองสาม ปีที่แล้วมันนานมากๆแล้วใช่ปะล่ะแล้วทีนี้ก็เลยรู้สึกแบบคือจริงๆรอยเดิมอ่ะมันแทบจะไม่เหลือแล้วเว้ยเพื่อนมันแบบมันจางไปแล้วแหละข้างหางเนี่ยคืออ่อนเลยก็เลยแบบว่าโอเคหาร้านสักคิ้วนะคะจริงๆไม่ได้หาหรอกก็คือ TikTok มันจะมีคนนึง TikTok ลง TikTok แล้วแบบเขาบอกว่าสักคิ้ว สองหมื่น อะไรนั่นน่ะก็เลยเข้าไปดูไลน์เข้าไปดู ไอ จี แบบรีวิวแล้วก็คือเขาทำสวยจริงร้านนี้ดังมากๆนะคะถ้าใครเห็น ไอ จี เดี๋ยวก็จะขึ้นตรงนี้ให้ดูแก้มว่าต้องมีหลายคนที่รู้จักแล้วก็ไม่ใช่แค่แก้มคนเดียวนะวันนี้คือว่าแก้มจะพาแม่มาทำด้วยโดยที่รายการที่จะทำวันนี้ของแก้มนะคะแก้มก็คือแก้มจะทำคิ้วกับปากส่วนแม่เนี่ยจะทำคิ้วคือหลักๆเดิมๆคือนางเนี่ยอยากทำคิ้วมากแล้วคือดิฉันก็เลยรู้สึกว่าไหนๆนางอยากทำแล้วก็เลยฉันก็ทำด้วยก็ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะไหนๆก็จะไปฝรั่งเศสคือมันต่อเนื่องกันไปหมดเลยนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูชมร้านแล้วก็แบบเขาเรียกว่ารีวิวจริงๆเลยอันนี้คือไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ถ้ามันพังถ้ามันไม่รสถ้ามันไม่สวย ก็ต้องพูดตามเนื้อเรื่องนะคะตามนี้เลยเพราะว่าราคาก็แสนจะโหดแต่
จากที่ดูรีวิวมาแก้มทั้งดูรีวิวมาด้วยหนึ่งใช่ปะแล้วก็เอาชื่อเขาไป search ใน Google Google อะไรอย่างเงี้ยคือดาราทำที่นี่เยอะมากแล้วแก้มก็รู้สึกว่าเออมันต้องมีอะไรดีบ้างแหละนะวันนี้ก็เลยจะมาท้าพิสูจน์โดยคิ้วตัวเองเนี่ยเป็นเดิมพัน
แล้วก็ทำได้ปะ
ทำได้ผู้ผู้เอ้ยล่าสุดอะแจ็คแฟนฉันเขาก็ไปทำผู้ผู้ชายอะที่ที่มึงคิ้วแตกอยู่มึงไปเติมให้มันเต็มก็ได้นะเว้ย
นี่ กูบากคิ้วคิ้วแตกไง
ไม่ได้พูดจริงเอาจริงเดี๋ยวเดี๋ยวกูพามึงสักด้วยได้ปะ
ไม่เอาไม่เอา
ก็ทำตรงนี้ให้มันแหว่งแหว่งให้มันเต็มไง
ไม่เอา
แล้วมึงเลิกใส่แมสลายเสือเหอะ
ทำไม
โอ๊ยทุกคนเราจะมาตื่นเต้นพร้อมกันนะคะตอนนี้ก็คือเดี๋ยวแม่กำลังใกล้จะมาถึงแล้วดิฉันก็อ๋อจะบอกว่าร้านอยู่แถว อาร์ ซี เอ ทุกคนรู้จัก อาร์ ซี เอ ปะ
ออนิก
รูทหกหก
ออนิก
รูทหกหก
ออนิก
คือมันอยู่มันอยู่ในเมืองนะคะแล้วก็หาง่าย อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะ standby นะคะ แล้วก็จะลงไปข้างล่างกันละ ความดีของมันคือสักทีหนึ่งก็ใช่ มันก็จะแบบมันก็จะสวยอะสวยแบบธรรมชาติอะมึงแบบไม่ต้องแต่งหน้าก็สวย และที่สำคัญคือสมมติต่อให้เราจะเขียนคิ้วไม่ถนัดแต่งมีเวลาเขียนแต่งคิ้วน้อยๆอะเราจะไม่ต้องมานั่งวัดกันเลยอะคือมันจะแบบวาดตามโครงไปได้เลยนะคะ ไปค่ะพร้อม ทุกคนเราก็จะมาแบบงูงูปลาปลาแต่ว่าแก้มจองไว้หมดแล้วนะคะ ก็คือ add ไลน์จองเรียบร้อยนะคะ แล้วจะบอกว่าคิวเนี่ยยาวเป็นหางว่าวเลย แต่อันนี้ก็คือพูดตรงๆว่าก็แอบใช้ดีกรีความเป็นแก้มกี้ channel นิดนึงนะคะ เพราะว่าบอกเขาตรงๆว่าดิฉันจะไปฝรั่งเศส หาคิวแบบถ้ามีใคร cancel สักหนึ่งอะไรเงี้ยหาคิวให้แก้มนิดนึง วิถึงแล้วค่ะ ทุกคนถึงแล้วสวัสดีค่ะ นี่เลยชื่อร้าน Flintstone Cafe เอ้า Coffee เหรอ มันคือร้านอาหาร coffee มันคือร้านอะไรอะเอาแป๊บนึงนะไม่เคยมามึง ตื่นเต้น ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ชั้นสามคาดว่าน่าจะเป็นชั้นเอาไว้สัก เพราะว่ามีหน้าห้องเขียนด้วยว่าอาจารย์ฟรินนะคะ อาจารย์ดรนุชอะไรอย่างเงี้ย นี่อาจารย์มาแล้วนะคะ นี่สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
ก็คือติดตามในตรงไอจีแล้วก็ดูใน TikTok อะค่ะ คนนึงที่แบบว่าเขามาสักแล้วแบบคนดูเยอะมาก แล้วเราก็ชื่นชอบมากว่าเขาสักสวยจริง
อ๋อ อันนี้ก็บอกเลยว่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าครั้งแรกเลยนะคะ
<laughs>
กับอาจารย์ฟินอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นเหมือนกัน
<laughs> ก็เดี๋ยว
ตามไอจีอยู่เหมือนกันครับ
ขอบคุณนะคะ ก็คืออาจารย์เขาฝีมือดีแล้วอย่างที่บอกไปนะคะ ทุกคนว่าแบบดาราเนี่ยมาทำพรึบขอฝากคิ้วไว้ด้วยนะคะ
<laughs> ได้เลย
ไม่ใช่ฝากเนื้อฝากตัวนะฝากคิ้ว
<laughs> ได้เลยครับ
<laughs> ขั้นตอนแรกเราทำอะไรก่อนบ้างคะ
ก็ก็เดี๋ยวทายาชาก่อน
เดี๋ยวให้ดูให้ดูทรงก่อนให้ให้ดูทรงก่อน
ทายาชาก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยแล้วค่อยออกแบบทรงกัน
อ๋อ ได้ได้แล้วจากที่ดูอย่างเงี้ยค่ะ
นะ
คือทรงตอนนี้เป็นยังไงกันหน้าบ้างคะ
จริงผมว่าขอโค้งนิดนึงดีกว่าเนาะ
อ่ะโค้งอีกนิดนึงเนาะ
ใช่แบบให้หน้าดูยาวขึ้นให้อยากเพิ่มพื้นที่ตรงเนี้ยครับ
อ๋อ อ่ะ
ให้เขาสูงขึ้นอีกนิดหน่อย
อ่ะ อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ให้ตาคือเป็นคนตาสวยอยู่แล้วแต่พื้นที่มันแคบไปนิดนึง
อืม มันทำให้ดูหน้าดูยังไงแบบ
หน้าดูสั้น
หน้าดูสั้นแล้วแล้วพอดูสั้นเนี่ยก็จะดูแบบดูหน้าไม่ยาวใช่ไหม
ใช่ ใช่
คือหน้าคือหน้าหวานหน้าคมหน้าดุหรือว่าความรู้สึกอะความรู้สึกถ้าถ้าหน้าสั้นหรืออะไรเงี้ย
หมายถึง อ๋อ คือตามสัดส่วนนะฮะตาม
อืม
golden ratio อะครับคือแบบตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยมันต้องเท่ากัน
อืมอืม อ่ะ
ยังไงแล้วก็ต้องวัดก่อน เดี๋ยวเราต้องวัดทุกส่วน
ได้ อ๋อคือมีมีขั้นตอนการวัดว่างั้น
ใช่มีขั้นตอนอีกทีหนึ่ง
โอเคอ่ะตื่นเต้นเนาะทำเยอะทำเยอะทุกคนจะได้แบบทุกคนจะได้รู้ว่าอ๋อเขามีการตอนกันแบบน้องแบบนี้อะไรอย่างงี้นะคะว่าแบบก็พิถีพิถันนะพูดตรงๆอ่ะ
<laughs> ได้เลยได้เลยได้เลย ยินดี ใช่ครับ
ทายาชาก่อนหนึ่ง
<laughs> ได้ได้ได้เดี๋ยวทายาชาก่อนให้น้องขึ้นมาทายาชานะครับ
ได้ค่ะได้เลย
ก็ทายาชาประมาณครึ่งชั่วโมง
ได้ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวค่อยออกแบบ พอออกแบบปุ๊บก็ดูอีกทีว่าชอบหรือไม่ชอบ
อ่ะ
แล้วค่อยปรับได้เรื่อยๆไม่รีบ
ค่ะ โอเคก็คือก็คือเขียนให้เห็นก่อน
เขียนไม่ตีกรอบเขียนเป็นเส้นเลยว่าทรงคิ้วจะออกมาประมาณไหน
โอเค อ๋อ เลิศ
เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดคิ้วก่อนนะคะ
ค่ะ อันนี้ทายาชา
เดี๋ยวขออนุญาตทายาชาเลยนะคะ
ถ่ายถ่ายเลย นี่ค่ะยาชา แล้วปากต้องทา
ปาก
เลยปะ
อ่าปากเดี๋ยวค่อยทานะคะ เดี๋ยวขอสอบถามอาจารย์
เป็นไงเธอ
ทาตอนตอนปากทายาชาแป๊บเดียวครับ
ให้สักปากด้วยเหรอ สักหนังหน้ามันเลย
อันนี้ก็จะมาทำคิ้วนะคะอันนี้คือเช็ดมาเลยเหรอเขาเช็ดให้เหรอหรืออะไร
สวยยัง เขาเช็ดให้แล้ว
แล้วเขาบอกไปยังว่าคิ้วแบบนี้ทำไง
เขาบอกว่าจะทำหางคิ้วแล้วก็หัวคิ้วให้มันเป็นเส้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 น
อ๋อเหรอไม่แต่เขาบอกเขาจะทำเป็นคิ้วสระอิให้ไม่รู้ยัง
ใช่ห่างห่างคิ้ว
ไม่รู้
เคยเห็นสระอิปะ
ไปถึงโหนก
แต่เห็น
ไม่เหมือนสระอิอ่ะเป็นแบบอย่างงี้ใช่ป่ะ
อืม
ห่างห่างคิ้วนี่ลงไปถึงมุมปากเลย
รูบี้
นี่วันนี้แก้มเขาเรียกว่าแม่ท่องบารมีประชุมตั้งแต่เช้ายันนี่เลยนะตัวดูดีเรียบร้อยเห็นไหมล่ะสวยเห็นไหมล่ะ นี่เข้าไปกระเป๋าก่อน สวยยัง
ไปแล้ว ตอนนี้นะคะก็ถึงสามสิบนาทีแล้วใช่ไหมคะเริ่มชา
ได้เวลาแล้วเริ่มชา
มันจะเจ็บไหม
นิดนึงอาจจะ
แบบจี๊ดๆป่ะ
ใช่
อันนี้ก็คือขั้นตอนนี้ก็คือทำอะไรนะคะ
เดี๋ยวจะวัดก่อนครับ
โอเค
นั่งกันดีกว่าเรามาดูกระจกกันครับ เห็นไหมชอบไหม
ต่างเยอะอยู่ สวยเลยเนาะ
พอตรงพอกันคิ้วตรงนี้ออกมันจะแบบมันจะซอฟต์กว่าอีกนิด
อันนี้คือขนแก้มใช่ไหมข้างล่าง
ใช่ครับเดี๋ยวเราต้องกันเอา
อ๋อคือให้มันโค้งใช่ไหมคะถึงที่บอกใช่ไหมเออเออเออเห็นปะอันนี้ก็คืออันเดิมมันจะตรงๆอ่ะ
ใช่ใช่ฮะ
อืม
แต่อันนี้จะเป็นแบบเป็นความเป็นคิ้วขึ้นมาเนาะซึ่งปกติเวลาเขียนจริงๆไม่เคยเขียนตรงนี้เลยทำไม่เป็น
พอเรากันคิ้วปุ๊บอันนี้พื้นที่
โอ้ยเห็นชัดเลยทีนี้
ใช่
เฮ้ยสวยเลยเนาะเห็นไหมมันต่างอ่ะ
ผู้ชายเห็นปะเนี่ยถ้าถ้าสักมาผู้ชายดูไม่ออกไม่ต้องสักไปทำไมนะ ผู้ชายต้องดูออกนะ ว่าสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เขียนอีกข้างหนึ่ง สวยเลยอะ ไม่ใช่ เมื่อกี้หลอกแม่ว่าจะเขาจะจะสักคิ้วสระอีให้แม่วันนี้ไม่ใช่
ทำ ทำเป็นสไลด์
เฮ้ยสวยเลย
อืมหน้าคมเลย
อืมชอบ
แป๊บนึงนะขอเช็คก่อน
แจ๋ว
หลับตาครับผมลืมตาครับ ฝั่งนี้สวยเดี๋ยวขอปรับตรงนี้นิดนึง
มีการปักด้วยนะไม่ใช่สักแต่ว่าสักไปเร็วๆนะ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยสักพักน้ำตาไหล
สักพักน้ำตาไหล
อ่าฮะเราเล่นเราเล่น
อันนี้ไม่ได้ใช้เครื่องอ่ะ
ไม่ใช่เครื่องครับ
มันสวยอ่ะมันธรรมชาติกว่ามัน
ใช่เน้นความธรรมชาติครับ ของคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่จะมีเส้นแบบบวกเครื่องไปด้วยเพราะว่าคุณแม่มีเป็นงานแก้
เพราะว่า
แล้วก็คุณแม่เน้นแบบไม่เขียนคิ้วอีกเลยก็จะทำสีฝุ่นตรงหางคิ้วให้คมไปเลย
ใช่เพราะว่าเพราะว่าถ้าพูดตรงก็คือผิวแม่เขามีแบบงานการสักหลายรอบแล้วด้วยเนาะ
ใช่
แล้วปกติเขาต้องมาเติมมาอะไรยังไงบ้างคะ
อีกหนึ่งเดือนครับผมเดี๋ยวนัดเข้ามาเพราะว่าเวลาทำเนี่ย
อืม
ลูกค้าทุกคนเลยพี่เบนจะทำแบบกลางๆไว้ก่อน
อืม
ให้เข้ากับผิวโครงหน้าให้ดูเป็นธรรมชาติก่อนหลังหนึ่งเดือนจะรู้แล้วว่าควรเติมหรือว่าลูกค้าชอบประมาณไหนถ้าอยากได้เข้มเราเติมได้แต่ถ้าเราทำเยอะตั้งแต่ครั้งแรกมันเข้มไปมันจะแก้ยาก
อืมอืม อันนี้เขาเรียกว่าสักแบบไหนคะ
แบบลายเส้นครับ เป็น pattern ลายเส้นก็แต่ละร้านก็ไม่เหมือนกัน
อย่างรูบี้คิ้วแตกอย่างนี้สักได้ไหมคะ
ทำได้ครับ
แบบมันจะมีขาวๆจุดหนึ่งอย่างตอนเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ทำได้ผู้ชายทำเยอะวันนี้ส่วนวันนี้ลูกค้าทั้งหมดเป็นผู้ชายไม่ทั้งหมด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วันเนี้ยลูกค้าแบบผู้ชายติดติดติดเดี๋ยวนี้ผู้ชายเปิดใจเยอะมาก
ลายเส้นเหมือนลายเส้นเหมือนกันหรือฝุ่น
ถ้าแบบนี้จะใช้ลายเส้นแบบเครื่องถ้า braiding เนี่ย
อ่ามันขึ้นแบบเป็นเบนใช่ไหม
มัน ใช่
แล้วปากเจ็บกว่าไหมคะหรือว่านี่จะรู้สึกกว่า
สามอย่างลูกค้าลูกค้าที่มาทำก็คือบางคนแต่ถ้าคือทำรวบเดียวเลยคิ้วตาปากจะบอกเสมอว่าคิ้วเจ็บสุดแล้วก็ปากแล้วก็ตาตานี่แทบไม่รู้สึกเลยอะ ระหว่างนี้เราก็จะทายาชาปากกันนะครับ
แล้วปากมันมีการสักเหมือนกับไอ้เมื่อกี้ป่ะคะ
ใช้เครื่องครับปากใช้เครื่อง
อ๋อ
ใช้เครื่องเกลาแล้วทำนี้กลับบ้านแล้วก็อีก
ลงสี
ไป
ลง
เจ็ดวันเดี๋ยว
อะไร
ลงสีอะ
ค่อยเช็ดครับ
ไม่ต้องอยู่แบบนี้ไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ
ไอ้แล้วแล้วต้องไปเจอผู้กับเจอเด็กวันเสาร์นี้แล้วไม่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 เป็นยักษ์ไปเลยเหรอ
ก็นั่นแหละ
จริงจังครับ
ใช่
จริงจังเลยเหรอ
ใช่
ก็ให้เขารู้ว่ามาสักคิ้วไง
ใช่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 
อืมเพราะว่าไม่มีเงินก็สักไม่ได้นะ
คนเราก็ต้องอย่าหยุดสวยใช่ไหมคะเป็นผู้หญิงนะคะ
ใช่
ความสวยต้องมาอันดับหนึ่งค่ะ
ครับ
เรื่องไม่มีเงินก็อดไปก่อนค่ะเอาความสวยก่อนค่ะ
ลืมเขาแน่นจังเลย
เกาหลีหน้า
ใช้วิตามินซีตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอน แล้วก็ทา cushion นะคะ คุณแม่ใช้เบอร์ศูนย์ห้าค่ะ แล้วก็ลิปลิปสติกใช้เบอร์ศูนย์เจ็ดค่ะ
ขายของ
ออกมาสวยแบบนี้เลยค่ะ
โอเคทิ้งไว้เดี๋ยวถ้าทำคิ้วเสร็จปุ๊บก็ต่อด้วยปากได้เลยมาเรามาเช็ดคิ้วกันเตอะ
อืม
มีไหม
อืม อืม
ชอบไหม
อืม เอามาฟัง
เงินรั่วใช้จ่ายหมายถึงแบบอยู่ๆก็มีรายจ่ายอะไรเงี้ย ตรงคิ้วเขาอะครับ
คิ้วรูบี้ต้องอุดเลย
มันไม่ได้แก้ที่คิ้วผมครับมันแก้ที่แก้ม
สรุปปิดปุ๊บไม่ถึงมือคนนี้แล้วถ้าเกินไม่ถึงมือแล้วเนี่ย
เธอเขาทำให้เธอทำจริงนะ
ไม่เอา
ไม่ได้มาถึงนี่แล้ว ปกติคิวนี่หานานมากเลยนะหกเดือนอะเป็นปีขึ้นไปนู่นอะไม่รู้แหละ เดี๋ยว
เอาแล้วเอาแล้วงานเข้าอยู่ๆงานเข้า
สุดท้ายก็ เธอนอนตรงนี้ปุ๊บเลยจริงๆมันจะจบ
ไม่ทำอะไรคะ
ล้างครับผมสีที่ติดอยู่บนคิ้วครับ
แสดงว่าอันนี้เสร็จแล้วเหรอคะ
ใช่ใกล้เสร็จแล้ว
ได้ไหม
อืมสวยมาก
เดี๋ยวเราต้องเติมตรงนี้อีกนิดนึงครับขอตรงนี้อีกนิดเดียว
ค่ะ เติมอีกหนึ่งเส้นนะคะ เราจะกวาดให้ดูเห็นปะขนแทบจะไม่ค่อย
นี่คือทำใหม่ทั้งหมดเลย
ไม่มีขนเลยเห็นปะ
อืม
อืมขนมีตรงแค่ตรงนี้หน่อยหน่อยนึง
ตรงนี้ก็ไม่มีเลย
อืม
สร้างขึ้นมาใหม่
สร้างมามาหมด
แล้วมันอยู่ได้นานไหมอ่ะ
ประมาณหนึ่งปีครับผม
ถ้าไม่หนึ่งปีก็ต้องมาทำอีก
ใช่ก็ต้องมาทำอีก
อันนี้สีเบอร์อะไรบ้างคะปาก
ปากเดี๋ยวต้องผสมฮะมีหลายหลายเฉดมากของพี่พิมมันจะไม่ทำให้ให้ดูเหมือนทาลิป
โอเค
จะทำให้ดูเป็น
ธรรมชาติ
ใช่ให้มันดูแค่ดูสดใสขึ้น
โอเค
เนาะไม่เน้นไม่เน้นแบบทาลิปตลอดเวลา
ได้ได้ได้แม่มัน ปลอม
เดี๋ยวรูบี้ต้องจองคิว
ๆไม่เดี๋ยวลูกพี่เขาทำให้เลยเติมให้หน่อยนึงเธออะเธอไปเธอมัวแต่ฮวงจุ้ยเรื่องอื่นคิวสำคัญ
นี่ไงคิ้วมันแตก โหหิงไม่ใช่ห่วงจุ้ยห่วงจุ้ยบ้า
เออเออหัวเหง อันนี้คืออะไรคะ
ยาชาครับสะกิดผิวแล้วลงยาชาอีกหนึ่งตัวเจ็บไหม
ไม่ไม่ค่ะ
เจ็บไหม
นิดนึง เห็นก่อนและหลังนะ
อืมอืม
อืม
ตอนนี้ก็มาถึงปากล่างแล้ว ปากบนเจอไปที่เรียบร้อย เออหลับแล้วเหรอ เสร็จแล้วไหนสิ
สวยๆเลย มันทาลิปเลยเนาะ
ได้ หน้านี้ล้างออกได้ไหมครับ
อ๋อหมายถึงคิ้วใช่ไหมอ่าคิ้วเนี่ยงดน้ำสามวัน
ครับ
แต่ก็ไม่ได้แบบซีเรียสเลยนะคือแบบผ่านๆได้แล้วรีบซับให้แห้งใช่ครับส่วนปากงดของเผ็ดของร้อนไปก่อนเพราะว่าแพ้กลัวจะแสบ เสร็จสิ้นพิธีการ
ลาแม่แล้ว
อ้าวถึงแล้วเหรอ
คิ้วมาแล้ว
เจ็บไหม
อยากจะลงยาชา
รู้สึกได้นิดนึงใช่
อยากจะลงยาชา
แสดงว่าของแม่คือจะเป็นลายเส้นแล้วก็ผสมสีฝุ่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้ในกรณีที่เหมือนแบบคนที่เคยทำมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่คิ้วเดิมชัดอยู่แล้วเราก็ปรับทรงปรับสี
อ่า คือถ้าพูดง่ายคือเคสแก้เนาะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ อันนี้คือกำลังลงสีฝุ่นนะคะ
ลงสีฝุ่นครับว่าจะได้ประหยัดเวลาในการเขียนคิ้ว
อืมต่อไปแม่ก็แทบจะไม่ต้องเขียนคิ้วเลย
แล้วก็ ใช่ปรับสีคิ้วเดิมด้วยครับให้เขาดูแบบดูละมุนขึ้น
อืมมีมิติ ก็ไม่เห็นจะเจ็บเลยแม่มันไม่โดนเลยไม่โดนเนื้อเลย
โดนดิ
<laughs> คือมันเล็กมากเลยเหรอคะเข็มอะ
ใช่ครับ
แก้มแก้มไม่รู้สึกมันลอยๆอะ
มันทิ่ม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 ตลอดเลยนะ
ใช่
อ๋อ อดทน จะออกมาสวยทั้งทีทำแล้วก็ต้องออกมาสวยสิเนาะ
อืม เสร็จยังนี่
ใช่อีกนิดนึงครับ
ใกล้แล้ว
แม่เริ่มถามแล้ว
อืม
อืมสวยมากเลยอะ
เออสวยนะเนาะ
คิ้วเป็นคิ้วเลยค่ะ
จริงจริงอันนี้เห็นด้วยสวยจริง
แต่เดี๋ยวพอลอกแล้วเขาจะซอฟต์ลงกว่านี้ครับถึงปกปิดสี
อืมมันจะธรรมชาติกว่านี้
ใช่ cover สีเดิมให้ด้วย
อันนี้คือแต่งหน้าแบบไม่ต้องแต่งก็ดูดีเนาะรู้สึกปะ
โอ้ยโอ้ยนี่คือจะรวยเลยใช่ไหมคะ
เปิดหางคิ้วเรียบร้อย
รับทรัพย์อย่างเดียวใช่ไหมคะ รับทรัพย์อย่างเดียวใช่ไหมคะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
รีบ
รับทรัพย์รับทรัพย์อยู่แล้ว
แก้แก้ตรงนี้หน่อย อันนี้อันนี้พูดจริงแม่ไม่พูดจริง
แล้ว
ไป
หนีแล้วหนีแล้ว
เดี๋ยวก่อน
ไม่เธอไม่ตลกเพราะว่ามันเป็นหกมันเป็นฮวงจุ้ยเธอ
เอา
มันไม่เจ็บ
เอา
ทำไม
ไม่อยากทำ
งั้นก็เติมให้มันเต็มเฉยๆฮะ
อยากทำ อันนี้คือทำทำอะไร
เพิ่มอีกจี๊ดหนึ่งอ่ะ
ให้มัน แบบให้มันปุ๊บเท่ากัน อืมเท่าแล้ว
โอเค อีกหนึ่งเดือนเดี๋ยวเรานัดกันใหม่
ได้ค่ะ
นะครับ
สวย เข้ายัง ควรจะบอกว่ามันสวยมากสรุปออกมาแล้วคือสีปากคือธรรมชาติมากแล้วแบบ
เดี๋ยวลอกแล้วจะแบบละมุนกว่านี้ครับ
ถ้าพูด ใช่มันจะละมุนแบบ feel แบบสวยแบบผู้หญิงสวยอ่ะอืมคือบางบางเพื่อนที่ทำมามันโป๊ะอ่ะเหมือนเขาผสมสีสวย
<laughs> โอเค ไม่เหมือนทาลิปตลอดเวลาครับอันนี้คือแบบแค่ให้ดูสุขภาพดี
ใช่ใช่ใช่อันนี้แบบธรรมชาติถ้าทาลิปมันหน่อยก็คือจือ
ถูก
แต่คิ้วคือดีมากเดี๋ยวรอตอนที่มันแบบแต่งหน้าเต็มๆกว่านี้จะเห็นความแตกต่าง
เดี๋ยวต้องลองรอให้ลอกก่อนแล้วก็บอก
เลิศเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วทำไมชื่อเสียงโด่งดัง
เอ้ยขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะ โอเคทุกคนอันนี้ก็กลับมาบ้านนะคะล้างหน้าเช็ดหน้าออกหมดเรียบร้อยแล้วนะคะไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้คือหน้าสด
คิ้วดี ปากดี ปากสีดี ตอนนี้คือทุกอย่างแบบ perfect มาก
แล้วก็ประทับใจมากเฮ้ยขอพูดเลยมึงตอนแรกกูคิดในใจแล้วนะว่าปากกูต้องบวมแน่ปากต้องเจอกินอะไรไม่ได้แน่นอนแล้วปากคงขยับไม่ไหวทุกคนดูดิ ทุกอย่างปกติค่ะลูกสาว เฮ้ย ไม่มีคำอื่นจะพูดขอกราบก็ประมาณนี้ทุกคนให้ดูแบบลายเส้นของเขาเกินเบอร์อะ
สวยอ่ะ เมื่อกี้คือแบบวิดีโอ FaceTime กับเพื่อนแบบหลายคนมาก คือแบบเฮ้อกูเห่อมากพูดเลย
คือไม่ต้องแบบใช้ฟิลเตอร์ ไอ จี เลยเพราะมีคิ้วและมีปาก มันสวยอะคนเราเอาโอเคประมาณนี้